สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วอยู่กับช่องซอ แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ป้าจนเฝ้าตื่นมาบักคักเลย สัญญาณนั้น น้องมาฮอดก่อนซอนน่ะนะซอนก็เลยฟ้าวตื่นมา4 โมงกว่าๆนี่ล่ะ4 โมง 20ถ้าซอนบ่ฟ้าวนี่น่าจะประมาณ5 โมงนะครับ แต่มื้อนี้ฟ้าวย้านมาแล้วเห็นเจ้าของเต็นท์ก่อนน่ะนะย้านเจ้าของเต็นท์เพิ่นมา
เล่นตัวนี้
จะก่อน ก็เลย
เขาสิเล่นละติ
ตื่นขึ้นมาก่อนนะครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วเต็นท์
กลางแล้วบ่
กางแล้วแม่ ตามไปดูนะครับ แบกไปแล้วแบกไปแล้วเต็นท์เหลือง
มันจะมีหมองยางหมองหอก
จริงอยู่นี่แหละ
บ่สมัยลงล่างแหม่บอก แหม่กลางหมองนี้แหม่กลางที่แหม่เออน่ะ
โอ้ ง่วงนอนอยู่ ตื่นแต่เว็นอุบาทว์ พอด อย่าไปพูนเขาเจ้าจะว่า พอด อี เขาเจ้าจะว่าเดี๋ยวไปกลางฟังพุ่นรถสิเข้า ลมสิบ่หอบลงพุ่นติ
นั่นแหล้ว เที่ยงผ่าบาง
คือบ่กางหม้องหลังรถเครื่องปั่นไฟนำเขาเจ้าน่ะ มันนอกโพดเดะนี่
ใช่ถูกบอก
แม่นมันนอกโพดมันหน้าเวทีพุ่นเดะนี่ แม่น ไปกางอันนั้นให้อัน บ่เป็นหยังดอก มันบ่ได้ไกลปานใด นั่นแหมข้างเต็นท์สีฟ้านั่นน่ะ เห็นบ่น่ะหม้องถุงปุ๋ยเธอน่ะ เออกางหม้องนั้นเลย หม้องนี้มันนอกโพดอัน ย้านรถย้านลาเข้าเขาเจ้าสิว่าให้ว่าบ่มีหม้องจอดรถกางขวางเขาอีก เออ นี่มันบ่ได้ไกลปานใดดอก เออกางนั่นล่ะ แม่น นี่เอามาชิดเต็นท์ฟ้าไว้ เออ ไปพู้นเขาเจ้าสิว่าให้ มันไกลอุบาทว์ เดี๋ยวสิว่าทำไมไม่กางด้วยกัน โอ้ยกระสอบก็ว่ามันแตกเบิดแล้วตินี่ ว่าซื้อลังมาใส่ติ
มาไปซื้อมาใส่มื้อนี้แหละ
แต่รู้ตัวแต่กระสอบก็ได้บ้างนะ
กระจกกระแตกเมื่อวานนี่
คือแตกโอ้แตกหมดแล้ว <laughs> กระจกมันล้มติ
แม่น
มันล้มตีเต้นแล้วมัน
มันนั่น
ขว่ำติ
โบ มันมีคนออกไปข้างหลังนั่นแล้วก็มันก็ชนกระจกลงมาหนูก็เลยแตก
เอาขาลงก่อนก็ได้ตัวมันสิปลิว มันล่ม ยามมาแอ้มจั่งเอาขึ้น เออ พี่น้อง <coughs> ข้างแม่น้ำเขาเอิ้นว่าแม่น้ำหยังฮึนี่ นี่
ก็เงินอีแม่น้ำซี่เนี่ย
ร้อยเอ็ดน่ะ
แม่น
ป๊าดข้างแม่น้ำเลยตัวนี้บ่แม่นหยังได้กางมันนะย้านห่าลมมาแรงย้านมันหอบเต็นท์ลงไปน้ำพู้นแหล้ว
เนี่ยมัน
มันบ่แม่นธรรมดาเดะลมข้างน้ำ
มื้อนี้น้องเลยว่า สิซื้อเสียมาให้แล้วก็สิซื้อขาเหล็กอันที่แบบตอกมันแหม
ผู้ใดสิซื้อ
มาน่ะ
มานะ มีสิได้บ่ล่ะสิบ่คาแต่นอนติ
ก็เลยว่า ก็ใหญ่ว่าเมืองแล้วเขาจะว่าต้องซื้อมาดอก
เออ พู้นล่ะจั่งไปหาซื้อเอา พู้นงานนำกรุงเทพพู้นถอนนำแม่มันสังกะสีโลด พี่น้องข้อยเห็นถุงแล้วข้อยรู้โตนขาดออกว่าซั้นเบิ่งแหน่ โอ้ ซิปก็แตกอันนี้ก็ขาดออก สิได้บ่บุลังมื้อนี้ก็ได้ ย้านบ่ได้อยู่
ยามบ่ได้อยู่มื้อนี้
ย้านนอนบ่ตื่นอยู่ มันเป็นงานอิหยังล่ะนี่
งานเนี่ย
โอ้ย เต็มเลย สมว่ามักสีเหลืองอีหลีตั่วล่ะเนาะ กระสอบก็อันนี้สีเหลือง โอ้ยปวดท้องเว้ยบ่ได้กินข้าวแต่มื้อเช้านี่
แม่ยักษ์กระบี่เด้อ เต้นบอลเพื่อละกลาง
ได้กลางเขาจั่งบอกเขาเจ้าหยามเอา ลมแรงคักพี่น้อง ลมจนแบบ นอนอยู่กอไผ่ลมกอไผ่สูงๆนั่น นาบลงมากับพื้นมาควดหน้ากู นอนอยู่หม้องอันข้างรถอัน
เอาน้อยจะเปลี่ยน
กอไผ่สูงๆยังจั่งเอนลงมาควดน้ำตกไปโอ้ยจะเป็นลมคักลมแน่ เอาขึ้นเลยบ่แม่ มันสิบ่ปลิวติลูกจับไว้เด้อ
ว่าเขาจะเอาเล็กมาต่ออยู่กับมีสมอต่ออยู่ มีสมอต่ออยู่ พอดีหล่นครบเลย ทางนึง
ฮะ
ผมเขาอยู่กับผู้บดาเลย ผู้ตาบ่อยเขา
อิหยัง
มาแอบ
พี่น้องเจอแล้วนะเต็นท์เหลืองภารกิจแรกของเราวันนี้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลำลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ